ครับผม งานบุญงานอะไรต่างๆ ทางเชียงตุงนี่ ผมพามาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังนะผม อีกครั้งหนึ่งนะ พามาชมเบื้องหลังห้องครัวนะผม <coughs> ห้องครัวการทำครัวของทางเชียงตุง เวลาเขามีงานปอยใหญ่ๆ นี่ เขามีความช่วยเหลืออะไรยังไงกันบ้าง จะให้ดูนะผม เขามีงานวัดนะฮะ ตอนนี้แม่ครัวชาวบ้านกำลังมาร่วมด้วยช่วยกันทำอาหารนะ ให้ดูหม้อนะผม ตั้งกี่หม้อให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะฮะ หกหม้อ เจ็ดหม้อนะผม เขาทำครัววันนี้เขาเรียกว่าเขามารับแขกของเขานะผม แล้วก็จะมีแม่ครัวของเขามาทำอาหารเลี้ยงแขก แขกนี่ ตรงนี้เป็นงานบุญเขา เขาจะเชิญแขกมาร่วมทำบุญในประมาณ 200-300 มันก็ถึงก็ 400 กะ แขกตี้ปางกว่านะ ฮะ มานี่เนาะ ครับผม แขกนี่เชิญไปประมาณ 400 นะ 400 นี่ อย่างผมที่พูดไว้นะฮะ เขาจะมากันทั้งวันนะผม เช้ายันค่ำนะ เพราะฉะนั้นห้องครัวห้องอาหารนี่ต้องเตรียมไว้ตลอด ไม่ได้เลี้ยงโต๊ะจีนแบบบ้านเรานะผม กับข้าวมีแล้วมั้ง ให้ดู อันนี้หยัง ต้มขาหมูกะ อันนี้ต้มขาหมู ขาหมู อันนี้เหรอ
นี่เป็นกระดูกต้มแซ่บ
ต้มแซ่บ อันนี้เหรอ
หน่อ
ต้มหน่อนะ เมนูมีอย่างพ่อง อันนั้นเหรอ หม้อนี่หยัง อันนี้น้ำเปล่านะ อันนี้หยัง อุกเนอร์ อุกเนอร์ แกงฮังเลนะ อันนี้จะโคหยัง โคหน่อนะผม เมนูวันนี้หนึ่งอย่าง สองอย่าง สามอย่าง สี่อย่างนะผม เมนูวันนี้นะ
ขาหมู
ขาหมู
สี่อย่าง
สี่อย่างนะ เอาดูใกล้ๆ ก่อน เบื้องหน้า มีลาบ ลาบผมกะ ห้าอย่างนะ ก็จะได้เห็นนะ ชาวบ้านเขาเบื้องหลังกันห้องทำครัวแบบเชียงตุง เชียงตุงเขามีอะไรมั่ง แต่ที่นี่เขาร่วมด้วยช่วยกันนะผม ไม่ได้มีโต๊ะจีน ไม่ได้จ้างมานะ ชาวบ้านเขาก็ทำกันเอง มาดูนะ แล้วก็ยังแบบหุงหาแบบเดิม สุมหลัวนะ หลัวนี่ฟืนที่ผมถ่ายทำให้เป็นกองใหญ่ๆ แล้วต้องอุ่นทั้งวัน วันนี้ฮับแขกตึงวันเนาะ อ๋อ ครับผม ค่ำหมดแล้วครับ 4 โมงเย็นนะ ครับผม ขอสุมหลัวสุมเตากันดูนะครับผม ก็เบื้องหน้าเบื้องหลังนะ การงานวัดงานวางานบุญใหญ่ๆ ทางเชียงตุงนี่ผมเคยถ่ายทำหลายครั้งนะ แต่วันนี้มาดูนะ ตอนเช้า จะได้รู้ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ต้มขาหมูหม้อใหญ่ ตรงโน้นก็ชาวบ้านก็กำลังล้างผักล้างอะไรกันนะครับ ขาหมู จิ๊นลาบ มีพิเศษ มีลาบด้วยนะฮะ จิ๊นลาบ ป้อมพะโบ ดูนะ เบื้องหลังการทำงานห้องครัวทางเมืองเชียงตุงครับผม ก็ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะผม เช้าๆ นะ เดี๋ยวถ้าแขกมานี่ 400-500 นี่เลี้ยงกันทั้งวันนะ ยกเข้ายกออก ยกออกยกเข้า มาไม่เป็นเวลานะ บางทีมาถึงตอนค่ำโน่น เป็นงานบุญบวชพระเขานะฮะ บวชพระเขา เขาจัดใหญ่ที่นี่นะ จัดใหญ่จัดเต็ม ครับผม เดี๋ยวให้ดูอย่างอื่นต่อนะ พามาชมห้องครัวแบบทางเชียงตุง เชียงตุงนะครับผม ครับผม พามาดูนะ ตะกี้พาไปดูแผนกทำอาหาร ตอนนี้พามาดูแผนกนึ่งข้าวหุงข้าวผม งานปอยหลวงปอยใหญ่ของเขานะ อันนี้ข้าวหุงข้าวนึ่งอะ
ข้าวนึ่ง ข้าวนึ่ง
ข้าวนึ่งอะ
ข้าวเต้า ข้าวเต้า
อ๋อ ตอนนี้เขาเลี้ยงข้าวเหนียวนะ เดี๋ยวดูวันนี้
ข้าวเต้านึ่ง
ครับผม โบราณโบราณนะ ไหนๆ ก็ไหน พามาดูห้องครัวแบบทางเชียงตุงครับผม ตอนนี้แผนกนึ่งข้าวเขาจะแยกไว้ที่หนึ่งนะ เขาบางทีเขาเลี้ยงข้าวเหนียว แล้วก็บางทีเขาเลี้ยงข้าวหุงข้าวเจ้านะผม สุมหลัว อย่างที่ว่านะ หลัวฟืนนะเตรียมไว้เป็นกองๆ นะ 2 วัน 3 วันเขารับแขกเลี้ยงแขกกันนะ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษแขกจะมาเยอะหน่อย ประมาณ 300-400 คนนะ แล้วก็เลี้ยงกันทั้งวันนะ ตั้งแต่เช้ายันค่ำ อันนั้นแผนก เขาแบ่งแผนกกันไว้ ตรงนี้แผนกนึ่งข้าวหุงข้าวนะ งานบุญงานใหญ่ของทางเชียงตุง งานปอยบวชพระบวชสามเณรตึกตุนะ มาดูเบื้องหลังของเขา ตอนนี้เขากระบวนการวิธีการเขาทำกันเยอะๆ เนี่ย ทำแบบยังไงกัน ไม่ได้มีเตาแก๊ส ไม่ได้มีเตาไฟฟ้าแบบบ้านเรานะ อันนี้นี่กี่จ้อยกี่ขันกี่กระสอบของวะ วันนี้นี่เฮ็ดไว้กะเหอ อันนี้นี่ ฮะ
10 ปุงเนาะ
10 ปุงเหรอ
10 ปุงสี
อันวันนี้ฮะ วันนี้พี่น้องแขกมาหลายมั้ย 10 ปุง เขานับกันเป็นปุงนะ น่าจะเป็นกระสอบกระสอบนะผม ครับผม นี่ก็คือเรื่องราวเรื่องเล่าทางเชียงตุงนะ งานปอย ปอยสังลองก็ได้ ปอยบวชพระบวชสามเณรนะ แต่ผมพามาดูเบื้องหลังห้องครัวของเขานะผม ขอบคุณครับผม